โรคที่สามารถพบได้บ่อยในชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ได้แก่โรคที่เกิดจากการได้รับสารอาหารที่ไม่เหมาะสม อันดับต้นๆ ได้แก่โรคอ้วน เนื่องจากเขาได้รับสารอาหารในกลุ่มของไขมันที่มากเกินไปจากหนอนหรือมาจากแมลงนะคะ ทั้งนี้อาจจะร่วมกับการที่ได้รับผลไม้ที่มีรสหวานเป็นระยะเวลานาน ร่วมกับการที่ไม่ค่อยมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของชูการ์ไกลเดอร์ วิธีการที่จะป้องกันได้แก่การมีการปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายในกรงปรับเปลี่ยนการวางถ้วยอาหารนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชูการ์ไกลเดอร์ได้เพิ่มการออกกำลังกายที่มากขึ้น เราจะมีการจำกัดปริมาณของการให้อาหารนะคะ หากให้อาหารแล้วเขาทานไม่หมดนะคะ มื้อถัดไปเราควรที่จะต้องลดปริมาณของอาหารลงเพียงครึ่งหนึ่ง ดูต่อไปว่าเขาจะสามารถทานได้หมดไหม ถ้าเขาทานได้หมดเราก็ให้อาหารในปริมาณขนาดนี้ต่อไปนะคะ ทั้งนี้เราควรประเมินร่วมกับน้ำหนักของเขาร่วมด้วยค่ะ ก็คือไม่เกินประมาณ 170-190 กรัมต่อตัว หากชูการ์ไกลเดอร์ของเรามีน้ำหนักที่เกินมาตรฐาน วิธีการแก้ไขก็คือการลดปริมาณของอาหาร การลดปริมาณของไขมันที่ได้รับจากหนอนลง เพิ่มการออกกำลังกายให้กับชูการ์ไกลเดอร์ โรคถัดมาก็คือโรคเกี่ยวกับเรื่องของการขาดสารอาหาร มักจะมีการขาดสารอาหารในกลุ่มของการได้รับแคลเซียม กับในกลุ่มของฟอสฟอรัสที่มันไม่สมดุลกัน เนื่องจากการขาดการกินแมลง เจ้าของอาจจะไม่กล้าในกรณีของการจับแมลง หรือไม่กล้าที่จะให้หนอน และไม่ได้มีการเสริมอาหารอย่างอื่น เพื่อที่จะเข้ามาทดแทนในส่วนของตัวแมลง ท้ายที่สุดก็จะสามารถทำให้ชูการ์ไกลเดอร์เกิดปัญหาของการเกิดโรคกระดูกบาง กระดูกอ่อน หรือกระดูกพรุนตามมาได้ ปัจจัยโน้มนำสำหรับโรคนี้นะคะ ก็คือการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ในบ้านตลอดเวลา เนื่องจากหลาย ๆ คนเขาจะเข้าใจว่าสัตว์หากินกลางคืนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโดนแสงแดด แต่ในความเป็นจริงแล้วจำเป็นที่จะต้องโดนแสงแดดในช่วงเช้า เพื่อที่จะนำวิตามินดีมาใช้ทำให้กระดูกมีความแข็งแรง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สัตว์เลี้ยงของเรามีการขาดสารอาหาร ร่วมกันกับการขาดแสงแดด ขาดวิตามินดี ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดภาวะของโรคกระดูกพรุนตามมาได้ในที่สุด หากต้องการให้ชูการ์ไกลเดอร์ของคุณมีสุขภาพที่ดี ควรพาไปพบสัตวแพทย์ทุกๆ 3-4 เดือน เพื่อที่จะทำการตรวจร่างกาย พร้อมกับถ่ายพยาธิ และอย่าลืมนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปีละ 1 ครั้งค่ะ